ครับบรรยากาศดู นู่นเราเดินมาจากนู่นนะ นี่จะมานู่นครับน้องบรรยากาศสวยงามมากครับ การรอบๆนี่เราจะเข้าสู่สะพานกระจกกันนะฮะ
ทิ้งถังขยะไปเลย
เนี่ยดูฟัง ก่อนจะเข้าสะพานกระจกก็ต้อง สวมรองเท้ากันสักนิด รองเท้าผ้า บรรยากาศ
ไอ้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้
ก็มีเสียวกันอยู่เป็นเนื้อความสูงอ่ะน้องดู ความสูงอ่ะดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับบรรยากาศรอบ ขึ้นมาแล้วก็มองเห็นครับ ก็มีเสียวกันบ้างนะครับ กระจก สูงมากครับ สะพานกระจกฮะ ก็เสียวๆอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีขาสั่น ไม่กล้าเดิน ใครเดินดูบรรยากาศนะน้อง
ขาไม่ไป
บรรยากาศ
ไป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 
ทดลองอ่ะทดลอง มีทดลองเนี่ยมีขยมเนี่ยนะดูกับสะพานกระจกฮะ เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆเราอยู่บนสะพานกระจกครับตอนนี้
ไปหัวทำไมเรา
เนี่ยบรรยากาศ งดงามมากครับ
เขานั่งกันไม่เห็นกลัวแต่เรา
บรรยากาศนะ
ขามันอ่อน
เราถ่ายภาพบรรยากาศมาให้รับชม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กับช่องนนท์เซลกันด้วยนะครับ ก็พามาท่องเที่ยวที่วัด เขาถ้ำตะแบกไอ้วัดเขาตะแบก
น้อง
ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัย เพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อนะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายแบบยาวๆให้ได้รับชมกันครับผม
อยากจะไปนั่งเลย
บรรยากาศรอบๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับการท่องเที่ยวที่วัดเขาตะแบก ก็ขอเดินทางกันต่อ ไปนะครับเดินทางไปกันอีกยาวๆฮะ ครับก็ฝากไว้ด้วยฮะ กันอีกหนึ่งคลิป
น้องเดินอย่าวิ่งนะ ถอดถุงเท้าด้วย
เนี่ย แล้วก็ รับชมกันไปอีกหนึ่งคลิปยาวๆครับ กับการท่องเที่ยว พามาได้มารับชมกับความสวยงาม อยู่บรรยากาศ นี่ ขึ้นมาก็มองเห็นทั่ว งดงามตามท้องเรื่อง ไปครับต่อกันกับอีกหนึ่งคลิปกับการเดินลงเขานะ วันนี้ก็ได้เวลาลงเขาแล้ว นี่ บรรยากาศ ก็ขอสวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อยู่กับน้องนนท์ดีเซล อีกตามเช่นเคยครับผม เนี่ยบรรยากาศ
หนูแข็งแรงอะไร
ก็ ตอนลงก็จะเป็นทางบันไดนะ ตอนขึ้นเราเดินขึ้นแบบทางเรียบ
แล้วแม่มันอุ้มอยู่คนเดียว
ก็เดินขึ้นเดียวเลย
ทางชันอยู่พอสมควร กับบรรยากาศ ท่องเที่ยวฮะ แล้วก็จะเก็บภาพทุกมุมมาฝากกันครับผม
งวดหน้าใครจะมาก็มาแล้วก็ไปเดินเดินเดินแค่ แล้วแต่ไม่ได้สะพาน
ก็เอาเรื่องนะ ไม่ว่าจะตอนขึ้นตอนลง ก็เหนื่อยอยู่พอสมควร ครับผม ถ่ายบรรยากาศตอนลงให้ดู ดูทางขึ้นนู้นนะบันได เด็กคน นะ พอสมควรครับ เราจะเดินขึ้นไปไหมอ่ะ มาเดินลงมาเร็ว บรรยากาศ ก็ชันอยู่พอสมควร ใครอยากมาเที่ยวก็ขอเชิญนะ มาพิสูจน์ความสูง ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ครับ มันสูง สูงไม่สูงก็ดูเอาครับ บรรยากาศ กับการเดินลงบันได เดินไปหนึ่งรอบ นู่น เราเดินมาตั้งแต่นู่นขึ้นเขามาครับน้อง เราก็ได้เวลาลง บรรยากาศ ก็สูงอยู่พอสมควรครับพี่น้อง บันได เดินก็เอาเรื่องฮะ ความสูง ลองมาพิชิตมาเดินดูฮะ ก็ขาสั่นได้เหมือนกันครับ กับความสูงนะครับ นี่ยังอยู่กับผมนนท์ดีเซลอีกตามเช่นเคยนะครับ ขาสั่นเอาเรื่องเช่นกันนะ นี่ฮะ บรรยากาศ สูงไม่สูงก็ดูเอากันนะ เรื่องอยู่กับความสูงครับผม